สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องได้มีโอกาสได้คุยกันกับพ่อเอกครับ พ่อเอกคนฝันแม่นครับ งวดที่แล้วเพิ่นก็ถืกเลขเนาะ 79 งวดนี้เพิ่นว่าเอาโชคมาฝาก เพิ่นบอกว่าลองพิจารณาเบิ่งเด้อ งวดวันที่ 1 กุมภา 67 เบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว ไอ้เสือส้มครับ มายามใดกล้องสั่นยามนั้นเลย จั่งใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ งวดวันที่ 1 กุมภา 67 ครับผม พ่อลาวฝันครับ พ่อก็เลยมาแบ่งปัน แล้วก็มานั่งคุยนั่งเว้ากัน เพิ่นบอกว่า บ่าวหน่องก็เลยถามอยู่ พ่อ ตอนแรกว่าบ่ทันได้ถามลาวดอกว่า พ่ออันซื้อเลขไว้แล้วบ่ ลาวก็ว่าซื้อแล้ว ลาวว่า แล้วก็เลยถามว่า ซื้อเลขตัวใด ลาวก็เลยเขียนให้ ลาวว่า เอาลองเบิ่งเด้อ บ่าวหน่องก็เห็นตัวเลข เอ้า ตัวเลขตัวนี้คือคลับคล้ายคลับคลา คือคุ้นๆ ลาวว่า ลาวฝัน ลาวฝัน ลาวว่า เลขฝัน ฝันเกี่ยวกับอันพระ เพิ่นว่าซี้นะ เพิ่นฝันเห็นหลวงปู่หมุนครับ พ่อเอก ลาวฝันเห็นหลวงปู่หมุน แต่ว่าที่ในฝันนั่นคือ ลาวว่าลาวได้ไปวัดหลวงปู่ ลาวได้ไปวัดหลวงปู่ บัดนี้ลาวก็ว่า ลาวได้ไปบูชาพระมา เพิ่นว่า ลาวได้ไปบูชาพระมา พระหลวงปู่หมุนนะ แบบเป็นองค์ยืน เป็นองค์ยืน ลาวว่าในฝันนั่น พระบูชาองค์นั้น คล้ายๆ คลับคลาคือของบ่าวหน่อง ที่พ่อลาวมาเบิ่งนั่น คือลาวอยากมาเห็นว่า คือกันบ่กับในฝัน ลาวว่าจั่งซี้นะ คือกันบ่กับในฝัน บัดนี้ลาวก็เลยมาเบิ่ง ลาวว่า เออ คือกันเลยแหมบ่าวหน่อง เป็นองค์ยืน ลาวว่า เป็นองค์ยืนถือไม้เท้า องค์ใหญ่เลยเด้ เพิ่นว่า พ่อฝัน อัน ลาวก็เว้าแบบที่ตกใจเด้อเนาะ ลาวว่า พ่อก็บ่เคยเห็นดอก เพิ่นว่า พ่อก็บ่เคยเห็น แต่ว่าในฝันนั่น อันพ่อได้ไปบูชามา เพิ่นว่า บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า ให้ขอเบิ่งของบ่าวหน่องเนี่ย เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพิ่นก็มาเบิ่ง ลาวก็ว่ามันคือกัน บัดนี้ลาวว่า มันมีเลขบ่บ่าวหน่อง เพิ่นว่าจั่งซี้นะ บ่าวหน่องก็เลยว่า คันเว้าในเลขมันก็มีอยู่แล้ว บ่าวหน่องบอกจั่งซี้นะ มันก็มีอยู่แล้ว บ่าวหน่องก็เลยยกมาให้พ่อลาวเบิ่ง ยกมาให้พ่อลาวเบิ่ง ลาวก็บอกว่า เออ นี่ล่ะ แบบนี้ล่ะ แต่ของบ่าวหน่องมันมีเลขบ่ เพิ่นว่า ในฐานพระนั่นมีเลขบ่ บ่าวหน่องว่ามี เขาสิเขียนเลขไว้ทุกองค์ ลาวก็เลยขอเบิ่งของบ่าวหน่อง บ่าวหน่องก็เลยเอาให้เพิ่นเบิ่ง ลาวว่า เออ เดี๋ยวพ่อสิซื้อ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เดี๋ยวพ่อสิซื้อ พ่อฝัน พ่อก็สิซื้อ แต่ว่าเลขที่พ่อฝันเกี่ยวกับหลวงปู่นั่น พ่อซื้ออายุหลวงปู่ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ซื้ออายุหลวงปู่ 109 แล้วก็วันมรณภาพปู่ก็วันที่ 11 วันที่ 11 ลาวว่าจั่งซี้นะ แล้วลาวก็ซื้อ 86 อีกตัวหนึ่ง 86 อีกตัวหนึ่ง ที่ลาวซื้อไว้ก่อนที่ลาวสิมาเห็นองค์พระบ่าวหน่องก็คือ 109 11 แล้วก็ 86 บัดนี้เลขในองค์พระที่ลาวมาเบิ่งของบ่าวหน่อง เลข 205 205 ลาวว่าพ่อก็สิซื้อเอานี่ล่ะ เพิ่นว่าซี้นะ พ่อก็สิซื้อ ลาวก็เลยว่า บ่าวหน่องก็เลยว่า เอ้า ลองเบิ่งเด้อพ่อเด้อ ลองเบิ่ง ลองซื้อเอา มักก็ซื้อ แต่ว่าพ่อนั่นซื้อไว้แล้วก็คือ 109 11 86 อันนี้พ่อลาวซื้อไว้แล้ว บัดนี้เรามาเบิ่งเลขในฐานพระบ่าวหน่อง ฐานพระบ่าวหน่องเลข 205 ลองเบิ่งครับเด้อ พ่อเอก แล้วก็คนฝันแม่นอีกเทื่อหนึ่งคือกัน ผู้หนึ่งคือกัน งวดที่แล้วลาวฝันเห็นหลวงปู่สวง งวดที่แล้วลาวฝันเห็นหลวงปู่สวง ลาวก็ยังถืกเลข 79 แต่งวดนี้ฝันเห็นหลวงปู่หมุน เพิ่นว่า แต่สิถืกเลขบ่ อันนี้บ่ฮู้เด้อ ลาวว่า ถืกบ่ถืกก็อย่าว่ากันเด้อ ลาวว่า ถืกบ่ถืกก็อย่าว่ากัน พ่อฝัน พ่อก็เลยเอามาเว้าสู่ฟัง บ่าวหน่องเลย โอ๊ย บ่เป็นหยังดอก เลขมันมีเข้ามีหลุด เป็นเรื่องปกติ จั่งใดงวดนี้ เฮามารับโชคไปนำกันคือเก่า คิดจั่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา สู่ผู้สู่คนครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิลงฝันให้อัดให้ฟัง โค้งสุดท้ายแล้วล่ะ แต่ละคนหลายคนก็ว่า ถามโค้งสุดท้ายแม่ศรีมาแหน่เด้อ ถามโค้งสุดท้ายแม่วาดมาให้แหน่ ว่าเพิ่นซื้อตัวใด เดี๋ยวบ่าวหน่องสิไปถามเพิ่นอีกเทื่อหนึ่ง คันเพิ่นได้เลข เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิฟ้าวเอามาเว้าสู่ฟัง แต่ถ้าบ่ได้ ก็แสดงว่าเพิ่นซื้อตัวนั้นล่ะ อย่างใดก็นี่แหละ ก็รอโค้งสุดท้ายของอันเจ๊ผ้าแดง เลขเมืองเขมร แล้วก็เลขฝั่งลาว เผื่อลาวอัดมาอีก จั่งใดก็คอยติดตาม เดี๋ยวบ่าวหน่องสิ คันได้เลขมา เดี๋ยวบ่าวหน่องสิฟ้าวเอาคลิปลงให้เบิ่งนะครับเนาะ แล้วก็ของไอ้หนุ่มสกลก็เห็นแล้ว บ่าวหน่องก็ลงให้เบิ่งแล้วเนาะ ไอ้หนุ่มสกลลาวก็เลย บ่าวหน่องก็ได้คุยกันอีกอยู่ดอก ลาว บ่าวหน่องก็ว่า ได้อัดอีกอยู่บ่ ได้ซื้อตัวใดเพิ่มบ่ ลาวว่าบ่ได้ซื้อดอก ลาวว่า เอาส่ำนั้นล่ะ ลาวว่า เอาส่ำนั้นล่ะ ของไอ้หนุ่มสกล เพิ่นว่าซื้อหลายมันก็สิหลายไปอีก ลาวว่า เอาส่ำนั้นล่ะ เข้าก็เข้า บ่เข้าก็แล้ว ลาวว่า ก็ลองเบิ่งนะครับเด้อ ลองพิจารณาเบิ่ง แล้วก็ ฝันยายใจ พ่อสุบรรณ กันเดี๋ยวสิลองตามเบิ่ง เผื่อเพิ่นมีโค้งสุดท้ายมาอีก เผื่อเพิ่นซื้อตัวใดเพิ่มนะ บ่แม่นหยังดอก เผื่อเฮาได้รับโชคไปนำกัน จั่งใดงวดนี้ เฮามารับโชคไปนำกันอีกคือเก่ากับพ่อเอกนะครับเนาะ อ่ะ ลองเบิ่งครับเด้อ 205 อันนี้เลขใต้ฐานพระที่เพิ่นมาเบิ่งของบ่าวหน่อง แล้วก็เลขอายุหลวงปู่หมุนก็คือ 109 11 แล้วก็ 86 ครับ ที่พ่อลาวซื้อเด้ อันนี้เลขพ่อลาวซื้อ มักนำลาวก็ซื้อไว้ครับ คันบ่มักก็บ่เป็นหยัง ผ่านได้ มันก็มักไผมักมันนะครับเนาะ ของแบบนี้ ของแบบนี้ มันบอกกันบ่ได้ครับ มักไผมักมัน วันนี้ลาวก็เลยว่า พ่อซื้อตัวใดอีกบ่ บัดนี้เว้าไปเว้ามาลาวว่า เออ ลืม เพิ่นว่า พ่อซื้ออีกตัวหนึ่ง พ่อซื้อ 55 เพิ่นว่าจั่งซี้นะ พ่อซื้ออีกตัวหนึ่ง 55 ลืมบอกตัวนั้น ลาวว่า โอ้ย โทษหลายๆ เพิ่นว่า โอ้ย บ่เป็นหยัง เกือบแล้ว ลาวว่า เกือบแล้ว เกือบลืมแล้ว ลาวว่า อ้าว แสดงว่าพ่อลาวซื้อไว้ห้าหาง ตอนนี้ก็คือ 205 109 11 86 แล้วก็ 55 ครับ ลองครับเด้อ ลองพิจารณาเบิ่งเลขพ่อเอกครับ งวดวันที่ 1 กุมภา 67 ฟังให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคครับ ลองนะครับเด้อ ลองพิจารณาเบิ่งเลขพ่อเอกครับ มักไผมักมันเด้อครับเด้อ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งไหนกะให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน งวดนี้เอามารับโชคไปนำกันคือเก่า จับเงินหมื่น จับเงินแสน จับเงินล้าน ไผซื้อลอตเตอรี่ไว้ ให้มีรางวัลทุกใบครับ ทุกรางวัล ก็ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ